สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วเด้อ มื้อนี้พามาเล่นในเมืองอีกแล้ว บ่ มาเล่นในเมืองมนแด งามบ่ เรือฟาราเกข้ามฟาก กับกับกับ โอ้ มีความสุขเนาะสูเนาะ หัวมันสีเขียวเด้พี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งเด้อ เนี่ย หัวมันสีเขียวเด้ งามๆ เรือลำหนึ่งไป เรือลำนี้มาสวนกันจ้ะ สองลำเนี่ย <laughs> เนาะ เด็กน้อยผู้สาวมันเลิกเรียนแล้วไปจักเมือเฮือน โอ้ย ขี้นกแหม แต่ขี้เดียดแต่พี่น้อง ขี้นก อันขาวๆ หรือขี้นกเป็ดก็บ่รู้ นี่ได้อีหล่าเอ้ย มันตู้ลักถ่ายเอาตัวเด้ เจอเด็กน้อยผู้สาว เด็กน้อยผู้สาวไอศครีมให้ เด็กน้อยวัยรุ่น เจ้ากินบ่ ว่าซั่น เออ ขอบคุณ พวกเธอซื้อหลายโพดติ เออ ว่าซั่นมันว่า เด็กน้อยสาวส่ำน้อย <laughs> กินก่อนเด้อ เรือข้ามฟากงามงามบ่นะ เสื้อให้เอ็มม่านำ เสื้อแจ็คเก็ตเอ็มม่าจ้ะ อยู่ร้านอัน อยู่ตึกลูสบี อยู่ร้านโฮเอ็มหรือคู่บูทนี่แหละ ไปเบิ่งสองร้านเนี่ย มันจะมีเสื้อผ้าเด็กน้อยจ้ะ มานี่ ก็เลยแวะถ่ายรูปซั่นดอก เจอเด็กน้อยผู้สาว เด็กน้อยผู้สาวไอศครีมให้ เด็กน้อยวัยรุ่น เจ้ากินบ่ ว่าซั่น เออ ขอบคุณ พวกเธอซื้อหลายโพดติ เออ ว่าซั่นมันว่า เด็กน้อยสาวส่ำน้อย <laughs> กินก่อนเด้อ เรือข้ามฟากงามงามบ่นะ เซลฟี่กับเรือก่อนเด้อพี่น้อง เห็นบ่ ไม้เซลฟี่อยู่ในรถลืมเอามา กินไอศครีมเล็กน้อยก่อน เล็กน้อยเอาให้ เป็ดน้ำพี่น้อง เป็ดน้ำ <laughs> ไปเลยจ้าจ้า ไปร้านค้าก่อนเด้อ พ้อเสื้อเอ็มม่าแล้วเด้อพี่น้อง ลดราคาพอดีเห็นบ่ 500 สมา 500 เนาะ เหลือ 300 จ้า บ่ ก็ลดประมาณ 60 ได้แล้วจ้ะพี่น้อง ได้ตัวนี้แหละให้เอ็มม่าเนี่ย แผนกนี่เป็นแผนกเด็กน้อยจะอยู่โฮเอ็ม เด้อพี่น้อง เอากันเด้อ เอาตัวนี้แหละจ้ะให้เอ็มม่า นั่นล่ะ พี่น้อง มื้อนี้ข่อยโชคดีแหม ครัวซองชิ้นละ 10 แหม แม่ อันนี้มาร้านมินแหละจ้ะ มินแหละที่ลูสบีจ้ะ ใกล้วันอีสเตอร์แล้ว มีประดับสีเหลือง มาเข้าร้านนี้เด้อพี่น้อง Søstrene Grene อหย่างนี้จ้ะ น้องออยก็มักเข้า แม่เอ็มม่าก็มักเข้า สิพาเข้าร้านนี้เด้อจ้า ของตกแต่งบ้านก็งามเด้อ Kræmmerhuset พาไปเบิ่งกันเด้อ พี่น้อง ข่อยเห็นมือผีหลอกแหม เบิ่งเด้อ คือบ่พวกเจ้าว่า มีมือ คือมือผีหลอกบ่ <laughs> ข่อยก็เห็น ข่อยก็หาถ่ายไปเด้ พอน้ำมันถืกพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ 15 กว่า แวะเติมก่อนเด้อจ้า น้ำมันเต็มถังพี่น้องเอ้ย ไปได้ไกลอยู่ เติมน้ำมันเต็มถังเลย <laughs> เบิด 400 กว่าเมื่อกี้เนี่ย พอดีแหละ ถืกใจอันลูกชายพี่เอ็ด วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเพิ่นสิได้ไปรับหมู่ไป อันนี้เติมบัตรเด้อจ้า อีกฝั่งหนึ่งเติมเงินสดจ้า อันนี้เติมบัตรช่องเนี่ย เติมน้ำมันเองเด้อจ้า มื้อนี้บ่ได้มี อยู่นี่บ่ได้มีไผมาเติมให้เฮาเด้เนาะ มื้อนี้ก็ราคาก็โอเคอยู่ 15 38 อันรถแม่เอมม่าเติมเบนซินเด้อจ้า เห็นบ่ เบนซิน 95 บีฟรีนะ ล้น โอ้ ข้าได้ถ่ายวิดีโอเลยล้นพี่น้องเอ้ย หมดไป เบิด 475 จ้ะ เติมจนล้นเมื่อกี้นี่ลืมเบิ่ง คักได้ถ่ายวิดีโอหลาย ห้าถุงเนาะ สอง สาม แม่มากก็ซื้อบักถั่ว ซื้อชะอม บักผักขาจ้ะ นี่อันนี้ของไอ้น้อยอันนี้ เพราะว่าอันบ่ได้ขึ้นไปข้างบนจ้ะ เพราะว่าอันแม่มาเมื่อยบ้านอัน มันถือบ่นี่เหรอ เออ ผักกะเพรานั่นละ ไว้จังซี่ละ เดี๋ยวไอ้น้อยเลิกงานก็มาเอา ลางเทื่อเพิ่นก็บอกลูก มันก็โทรบอกลูกให้มาเอา เพราะอย่างที่แม่เอมม่าบ่อยากขึ้นไปทางเทิงน่ะ เมื่อยจ้ะ บันไดบ้านไอ้น้อยมันจะเป็นพักหนึ่ง บ่ขึ้นไปอีกก็พักหนึ่งอีกจังซี่แหม เมื่อย แต่ว่าคันเป็นแบบว่าหน้าหนาวติดลบเนี่ย แบบบ่แม่นตอนนี้ก็หน้าหนาวอยู่ แต่คันติดลบนี่แม่เอมม่าสิเอาขึ้นไปข้างบนอยู่จ้ะ เพราะว่าคันเฮาเอาไว้ในกล่องโพสต์จังซี้ กล่องไปรษณีย์สิ มันสิเฮ็ดให้อีหยังก็เงื้อ เป็นน้ำแข็งนะจ๊ะ เพราะมันแข็งแล้วมันละลายแล้วมันก็สิดำ มันบ่กินก็บ่ค่อยแซ่บนะจ๊ะ นั่นล่ะ ไปบัดนี้กลับบ้านจ้ะ อันนี้บ่ได้ติดลบ เอาไว้ในกล่องนี่ล่ะ เปิดเอาสร้าง บ้านเขาหลังใหญ่ๆ พี่น้อย พี่น้อง บ้านไอ้น้อยแหม เห็นบ่ แม่มามักจังซี้แหละ มักมีหญ้ามีหยังอยู่ข้างบนจังซี้ อยู่เทิงหลังคานี่ แต่ไอ้น้อยว่าบ่มักว่าซั่น เออ แม่มาแล้วว่ามันงามธรรมชาติ มักอีหยังแบบจังซี่จังซี่แหม แบบคันทรีคันทรีแหม ก็เลยขอเปลี่ยนบ้านกับมันอยู่ มันบ่เอา <laughs> วิวบ้านมันก็งามงามเด้พี่น้อง แต่ว่ายามลมนี่ โอ้ย ลมแฮงตายว่า เพราะว่ามันก็เป็นบ่มีหม่องบังเนาะ หม่องทะเล เวลาลมขึ้นมาก็คือ บ้านไอ้น้อยมันสูงกว่าหมู่ได้ โดนเต็มๆ นะ วิวก็งามนั่นแหละเด้ วิวงาม คือจั่งรถป้าข่อยนี่แหละพี่น้อง ขับกายเบิ่งเด้อว่าแม่นบ่ <laughs> แม่นอีหลี เออ ป้าข่อยเลิกงาน เอ้ยผัวเลยจ้ะ เอ้ยคุณสามีเลยเด้ รถเราสีฟ้าๆ ไปเมื่อกี้เห็นบ่ ป้ากับน้องพายขับรถนำก้นกัน อันนี้เด้ หม่องนี่หม่องเฮ็ดงานคุณสามีด้วยจ้า เห็นบ่นี่ เด้ สีฟ้าๆ ขาวๆ นั่น อันบ่ไกลจากบ้านดอก หม่องเราเฮ็ดงานก็ได้ 10 นาทีนี่แหละขับรถ